อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกเช่นเคยนะกับผมน WOW Channel ในช่อง YouTube นะครับ เช้าวันนี้ผมอยู่แถวศาลายานะครับ เผอิญเนี่ยเห็นร้านเนี่ย ขายนานมากผมไม่เคยแวะซื้อทีนะ อันนี้เพื่อนๆบางคนอาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่รู้จักนะ มันเรียกว่าขนมฝักบัวนะครับ ก็คือเป็นแป้งอะแป้งที่อาจจะส่วนผสมของอะไรหลายๆอย่างนะ แล้วก็อาจจะมีใบเตยมีอะไรเงี้ยนะให้ดูใกล้ๆ <coughs> นี่นะขอโทษครับเนี่ย เขาขายนะหกชิ้นยี่สิบบาทนะครับ มันเป็นอาหารที่ขนมที่แบบผมเห็นมาตั้งแต่สมัยตอนเด็กๆอ่ะ ซึ่งแถวบ้านผมเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีแล้วแหละ <coughs> ไม่ค่อยมีแล้วมันจะมีก็หายากเต็มทนแล้วแต่เดี๋ยวนี้มัน เผอิญว่าผมมาเจอแถวนี้นะ ก็เลยแวะเข้าไปซื้อมากินดูนะครับ แล้วบอกได้เลยนะว่ามันอร่อยจริงๆนะครับเดี๋ยวจะลองให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ดูต่อนี่นะ เดี๋ยวกินเป็นยังไง คือ ขอบนอกๆเนี่ยขอบน้ำตาลน้ำตาลที่เห็นเนี่ยขอบขอบเนี่ย มันจะกรอบนะแต่ตรงกลางอ่ะ มันจะนิ่มมากเลยนะ นิ่มมากๆเลย แล้วรสชาติมันก็จะ หวานหวาน อร่อย กลมกล่อม คือไม่หวานมาก นะครับแล้วก็ยังมีความกรอบ กรอบนิดๆกินมันก็ยังกรุบกรับกรุบกรับนะแต่โดยรวมนะ ความนุ่มอ่ะ ความหอมความหวานเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ความกรอบของขอบเขาอีกประมาณสิบเปอร์เซ็นต์มันเข้ากันได้ดีมากเลย อร่อยนะ เนี่ยหกชิ้นยี่สิบบาท ถ้าเพื่อนๆมาแถวศาลายาตรงเลยตรงมัคโคศาลายามานะ ตรงข้ามกับกรมยุทธกรมยุทธการทหารเรือ นะครับก็จะมีร้านอยู่ริมถนนเลย เขากางเต็นท์ขายอยู่นะเขียนว่าขนมฝักบัว หกชิ้นยี่สิบบาทลองไปอุดหนุนดูนะครับอร่อยจริงๆบอกให้ โอเคครับขอบคุณมากครับ